สวัสดีครับ CHiiBii นะครับผม วันนี้เราก็จะมา React กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมา React ในเพลง Dragon ของวง Tempest นั่นเองนะครับผม ก็คือจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยเป็นวัน comeback ของน้อง Tempest เขานะครับ ก็เลยจะมา reaction เพลงนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงโปรโมทของมินิอัลบั้ม On and On เนาะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆแล้วมีการปล่อย เอ็ม วี เพลง Taste the Feeling ลงใน TikTok มาแล้วนะครับ ก็ไปดูมาแล้วแหละ ก็เลยไม่ reaction นะครับ reaction ก็คือฮ่านี่คือ reaction ทั้งเพลง <laughs> นะครับผม โอเค คราวนี้เราจะมาดู เอ็ม วี เพลง Dragon กันเองนะครับผม ทีนี้เนี่ยเพลง Dragon นี้เขาจะมีวงเล็บสองอันเนาะ วงเล็บตัวอักษรฮันจาสองตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งตัวอักษรฮันจาสองตัวเนี่ย อืม คือเราอะไม่รู้ว่าฮันจาสองตัวนี้เป็นภาษาเกาหลีว่ายังไงนะ แต่ว่าตัวถ้าเกิดแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ตัวนี้น่าจะแปลว่าบินขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาจีนรู้สึกว่าจะกระโดดขึ้นไปมั้ง อืม เท่าที่จำได้นะ คืออักษรฮันจาตัวแรกอะคือภาษาญี่ปุ่นจะแปลว่าบิน ภาษาจีนรู้สึกจะแปลว่ากระโดด หรือว่าทิปตัวขึ้นไปประมาณนั้นนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆเนาะ มาทุกคนบอกเลยว่าคาดหวังมากนะจากตัวอย่างเพลงเนี่ย คาดหวังว่าจะต้องเป็นเพลงแบบเท่ๆดักๆเต้นๆนะ มาลองดูกันเป็นแนวที่ไม่เคยได้ยินจาก Tempest นะเนี่ย
I know, I know 지금이야 You know, you know 또 봐, 또 봐. 저 구름보다 높은 곳을 향해 솟구치는 everyday.
ปกติเห็นฮันบินแบบยิ้มแย้มเนาะดูสดใสนี้แบบ
거친 숨을 따라 펼친 세상을 넘어 너의 그림자보다 더 확실해진 너를 볼 테니 현실이 된 꿈속 온몸에 타올라 불꽃이 피어나 확 타올라 let you down.
อ๋อท่อนนี้คือฮุกเลยเหรอ อืม เปลี่ยน เปลี่ยน feeling มากอะ
Like a dragon 뜨거운 나의 breath 저 멀리 퍼뜨려. Don't you wanna feel it? 느껴지는 벽 How you feel like there 모두 날 따라 해봐요 이렇게. 걸음이 닿는 곳마다 이렇게 storm 비바람에 맡기는 몸 정해진 판 가름을 뒤집어
คือตอนเนี้ยจับรายละเอียดใน เอ็ม วี ไม่ทัน
빠르게 움직여 두려고 바꾸는 신념을 지켜 더 크게 소리를 질러. 저항할 수 없는 떨림 한계를 높여 다시 시험에
ที่สงสัยก็คือมันมันเป็นควันที่ออกมาจาก
반전을 일으켜
อ๋อมันคือตัวตัวพ่นควันติดกระเสาเนาะ
흔들어 멋대로 뛰놀아 눈치 볼 것도 없어 움직여가 let you down. Dragon 날아 fly high 기세를 몰아 높이 날아올라 uh, 휘몰아친 열기 더 끝까지 넘친 숨 거침없이 Dragon 날아 fly high 모두 내 뜻대로
ปกติไม่ค่อยได้ฟังแนวนี้
uh, 세상을 흔들어 날 따라와 지루한 분위기 뒤집어. 어지럽게 물든 밤을 일으켜
เพราะว่าฉากนี้มีความ
나를 구원할 수 있는
ใส่เนาะ คือเขาใส่ชุดขาวด้วย
기억할 때 어두움마저 눈부시게 길을 비추고 나를 위해 열린 세상으로
ต้องมีความหมายว่าทำไมถึงใส่ชุดขาวคนหนึ่งใส่ชุดดำต้องมีแต่ไม่รู้เฮ้ยมังกร
새하얗게 불타오른 지금 이 순간 나를 위한 세상이 on and on and on. Dragon 날아 fly high 모두 내 뜻대로 해 겁없는 time uh, 세상을 흔들어 날 따라와 지루한 분위기 뒤집어.
โอ้โหจบด้วยอินชานอะคือคือกะมาทำ thumbnail ใช่ไหม <laughs> จบด้วยอึนชานคือกะมาทำ thumbnail เลยอะโอเคทุกคนเป็นไงกันบ้างครับกับเพลง Dragon แล้วก็มีฮันจาสองตัวเนอะซึ่งอ่านไม่ออกนั่นเองนะครับของ Tempest นั่นเองนะครับก็ลองไปหาฟังกันได้นะครับส่วนตัวเราแล้วเนี่ยเราไม่ค่อยได้ฟังเพลงแนวนี้สักเท่าไหร่เนอะ <laughs> คืออ่าเพลงแนวนี้เป็นเพลงที่เรารู้สึกว่าเห็นได้ค่อนข้างเยอะในในวงการเพลง K-pop เนาะคือต้องพูดอย่างนี้ก่อนเพราะว่าเราอะไม่ได้ค่อยได้ตามเพลง K-pop ที่เป็นแนวแดนซ์ขนาดเนี้ยเออ <laughs> พอพอเห็น Tempest มาเล่นเพลงประมาณนี้แล้วรู้สึกเออประหลาดใจนิดนึงเพราะว่าอัลบั้มก่อนหน้านี้สองสองอัลบั้มอ่ะก็คือ มีความสดใส มีความเป็นเด็กเนาะ แต่ในขณะที่เพลงอันเนี้ย แล้วก็ เอ็ม วี ตัวเนี้ยเนี่ยให้โทนที่ ต่างออกไป โดยสิ้นเชิงเลย คือมีความเป็นวัยรุ่น แต่ว่าก็มีความมีความดุ มีความเผ็ดมันประมาณ <laughs> ไม่ไม่รู้จะใช้คำว่าคำไหนดีอะ เออ ซึ่ง ซึ่งเราคิดว่าน่าจะ น่าจะเปลี่ยน image ของ Tempest ได้ค่อนข้างเยอะเลยแหละ เราก็ภาวนาให้ว่าเพลงเนี้ย อยากจะให้แมสเหมือนกัน เพราะว่าเราเรารู้สึกว่า บอยกรุ๊ปของ K-pop อะทำเพลงประมาณเนี้ยแล้ว mass ค่อนข้างเยอะไง เราก็เลยอยากให้ mass นะครับ โอเค reaction ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็ ไปติดตาม ฟังแล้วก็ไปดู เอ็ม วี ของน้อง Tempest เพลง Dragon เยอะๆด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากฟังเพลงของน้องๆ Tempest ในมินิอัลบั้มนี้ ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆ แล้วก็สามารถซื้อออนไลน์ได้ด้วยนะ ให้ไปฟังกันเยอะๆนะครับผมฝากน้องๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็คอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวจะมาอ่านนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า